สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะมาลงสูตร 2 ตัวท้ายให้ FC ได้พิจารณากันนะครับ สำหรับงวดของวันที่ 16 เมษายน 2567 ก่อนจะไปรับชมคลิปขอคนละ1ไลค์1แชร์ และสนับสนุนช่องด้วยการรับชมโฆษณานะครับ ขอบพระคุณครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นสูตร 2 ตัวท้ายระยะสั้นนะครับ ก็จะเป็นสูตรที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 นะครับ เราก็ไปดูสูตรที่ 5 กันก่อนนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่งวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 นะครับ ใช้ 3 ตัวรางวัลที่ 1 นะครับ 603 แล้วก็ 2 ตัวท้ายนะครับ 79 นำมาตั้งไว้แบบนี้นะครับ จากนั้นบวกร้อยมาลัยนะครับ ให้ใช้ตำแหน่ง หลัก 10 บน กับหลักหน่วยบนนะครับ 0 กับ 3 บวกกัน 0 บวก 3 เท่ากับ 3 แล้วก็ หลักหน่วยบนบวกหลัก 10 ล่าง 3 บวก 7 เท่ากับ 0 แล้วก็ 10 ล่างบวกหน่วยล่าง 7 บวก 9 เท่ากับ 6 จากนั้นให้ใช้ตำแหน่งตรงเลข 3 นี้นะครับ นับเพิ่มเป็น 4 แล้วก็บวกร้อยมาลัย3บวก 0 เท่ากับ 3 0 บวก 6 เท่ากับ 6 4 บวก 3 เท่ากับ 7 3 บวก 6 เท่ากับ 9 7 บวก 9 เท่ากับ 6 นะครับ จากนั้นก็นับเพิ่มเป็น 1 แต้มนะครับ เป็น 7 ก็จะได้ตำแหน่งหลัก 10 6 กับ 7 นะครับ ต่อไปไปดูหลักหน่วยนะครับ ก็ใช้ 3 ตัวรางวัลที่ 1 มาตั้งนะครับ 603 แล้วก็ 2 ตัวท้าย 79 มาตั้งเรียงไว้แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ใช้ตำแหน่งหลัก 10 บนบวกหลักหน่วยบนนะครับ0บวก 3 เท่ากับ 3 แล้วก็หลักหน่วยบนบวกหลัก 10 ล่าง3บวก 7 เท่ากับ 0 จากนั้นก็ใช้ตำแหน่งเลข 3 นะครับ บวกเพิ่มเป็น 4 แล้วก็3บวก 0 นะครับ เท่ากับ 3 4บวก 3 เท่ากับ 7 นะครับ เมื่อได้ 7 มาแล้วก็นับเพิ่มนะครับเป็น 8 และผลรางวัลเลขท้าย 2 ตัวก็ออกที่ 78 นี้นะครับ หลัก 10 ก็ได้ที่ 7 หลักหน่วยก็ได้ที่ 8 นะครับ ก็จะได้ 78 นะครับ ดูกันต่อนะครับ ใช้ 3 ตัวรางวัลที่ 1 แล้วก็ 2 ตัวท้าย มาตั้งไว้แบบนี้นะครับ จากนั้นบวกร้อยมาลัย6บวก 2 เท่ากับ 8 นะครับ แล้วก็6บวก 7 เท่ากับ 3 7บวก8เท่ากับ5จากนั้นให้ใช้ตำแหน่งเลข8นี้นะครับบวกเพิ่มเป็น9แล้วก็บวกร้อยมาลาย8บวก3เท่ากับ1 9บวก1เท่ากับ0 3บวก5เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9นะครับ และนับเพิ่มเป็น1แต้มเป็น0จากนั้นมาดูหลักหน่วยนะครับก็ใช้3ตัวรางวัลที่1 6 2 6แล้วก็เลขท้าย2ตัวนะครับ7 8บวกร้อยมาลัยนะครับใช้เลข2กับเลข6บวกกันได้8 6บวก7ได้3 8บวก3ได้1นะครับ และเลข8ตัวนี้ นับเพิ่มอีกก่อนนะครับเป็น9แล้ว9บวก1เท่ากับ0เมื่อได้0มาแล้วนับเพิ่มเป็น1ครั้งเป็น1นะครับ และผลเลขท้าย2ตัวก็ออกที่90นี้นะครับ หลัก10ก็เข้า9นะครับหลักหน่วยก็เข้า0ก็จะได้90นะครับไปดูกันต่อนะครับท้าย3ตัวรางวัลที่1ตั้งนะครับ481แล้วก็เลขท้าย2ตัว90แล้วก็บวกร้อยมาลัย ใช้เลข8เลข1 8บวก1เท่ากับ9นะครับ1บวก9เท่ากับ0 9บวก0เท่ากับ9นะครับ จากนั้นตำแหน่งตรงนี้เลข9นับเพิ่มเป็น0นะครับ แล้วก็บวกร้อยมาลัย9บวก0เท่ากับ9 0บวก9เท่ากับ9นะครับ และ0บวก9เท่ากับ9 9บวก9เท่ากับ8 9บวก8เท่ากับ7นะครับ แล้วก็นับเพิ่มไปอีก1แต้มเป็น8นะครับ ต่อไปไปดูหลักหน่วยนะครับใช้3ตัวรางวัลที่1 4 8 1แล้วก็2ตัวท้าย90มาตั้งไว้แบบนี้นะครับ บวกร้อยมาลัย8บวก1เท่ากับ9นะครับ1บวก9เท่ากับ0จากนั้นเลข9ตัวนี้ให้นับเพิ่มนะครับเป็น0แล้ว9บวก0เท่ากับ9นะครับ และ9บวก0ตัวนี้นะครับก็จะได้9นะครับ เมื่อได้9มาแล้วนับเพิ่มนะครับเป็น0สูตรที่5ผ่านไปต่อไปเรามาดูสูตรที่6นะครับ ใช้หลักแสน หลักหมื่นหลักพันก็คือ2 5 3นะครับ จากนั้นให้ใช้ตำแหน่งตรงหลักหมื่นนะครับก็คือเลข5ให้นับลดแต้มนะครับ5เป็น4 แล้วก็บวกร้อยมาลัย5บวก3เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ2นะครับ เมื่อได้2มาแล้วบวกเพิ่มอีก5แต้มเป็น7ก็จะได้ตำแหน่งหลัก10 2ตัว2กับ7นะครับ จากนั้นไปดูหลักหน่วยนะครับใช้3ตัวรางวัลที่1 603แล้วใช้เลข6หลักร้อยนับเพิ่มนะครับเป็น7หลัก10เลข0นับเพิ่มเป็น1จากนั้นก็บวกร้อยมาลัย7บวก1เท่ากับ8เมื่อได้8มาแล้วบวกเพิ่มอีก5แต้มเป็น3นะครับ และผลฉลากก็ออกที่78นะครับ ก็จะได้7ได้8นะครับ78ดูกันต่อนะครับ แสนหลักหมื่นหลักพันก็คือ997นะครับแล้วก็ใช้ตำแหน่งเลข9นี้นะครับนับลดแต้มเป็น8แล้วก็บวกร้อยมาลัย9บวก7เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ4เมื่อได้4มาแล้วบวกเพิ่มอีก5แต้มเป็น9นะครับ ก็จะได้4กับ9ในตำแหน่งหลัก10ต่อไปไปดูหลักหน่วยนะครับใช้3ตัวรางวัลที่1 6 2 6แล้วใช้หลักร้อยเลข6นับเพิ่มเป็น7หลัก10เลข2นับเพิ่มเป็น3ก็บวกร้อยมาลัย7บวก3เท่ากับ0เมื่อได้0ก็บวกเพิ่มอีก5แต้มเป็น5นะครับ และผลรางวัลก็ออกที่90นะครับ หลัก10ก็เข้า9หลักหน่วยก็เข้า0นะครับ ก็จะได้90ไปดูกันต่อนะครับ แสนหลักหมื่นหลักพัน803จากนั้นก็ใช้หลักหมื่นคือเลข0นะครับนับลดแต้มเป็น9นะครับ จากนั้นก็บวกร้อยมาลัย0บวก3เท่ากับ3 9บวก3เท่ากับ2 2บวกเพิ่มอีก5แต้มเป็น7นะครับ จะได้ตำแหน่งหลัก10 2กับ7นะครับ ต่อไปไปดูหลักหน่วยนะครับใช้3ตัวรางวัลที่1นะครับ4 8 1แล้วใช้ตำแหน่งหลักร้อยเลข4นับเพิ่มนะครับเป็น5ตำแหน่งหลัก10เลข8นับเพิ่มเป็น9บวกร้อยมาลัย9บวก5เท่ากับ4แล้วก็บวกเพิ่มอีก5แต้มเป็น9นะครับก็จะได้หลักหน่วย4กับ9นะครับ ต่อไปไปดูสูตรที่7นะครับ ใช้3ตัวรางวัลที่1นะครับ603แล้วก็2ตัวท้าย79นำมาตั้งไว้แบบนี้นะครับจากนั้น ให้ใช้ตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับก็คือเลข3บวกเลข7นะครับ หลัก10ล่าง ก็จะเท่ากับ0นะครับ แล้วก็7บวก9ก็เท่ากับ6นะครับ0บวก6เท่ากับ6นะครับ แล้วก็นับเพิ่มไป1แต้มเป็น7ก็จะได้ตำแหน่งหลัก10 6กับ7นะครับ ต่อไปดูหลักหน่วยนะครับใช้3ตัวรางวัลที่1มาตั้งนะครับ603และใช้หลักร้อยเลข6นับเพิ่มเป็น7จากนั้นก็บวกร้อยมาลัย6บวก0เท่ากับ6นะครับ และ7บวก6เท่ากับ3นะครับ แล้วก็3บวกเพิ่มไปอีก5แต้มเป็น8นะครับ และผลรางวัลก็ออกที่78นะครับก็จะได้7ได้8นะครับ ไปดูกันต่อนะครับ สาย3ตัวรางวัลที่1ตั้ง6 2 6แล้วก็เลขท้าย2ตัว78บวกร้อยมาลัยใช้ตำแหน่งหลักหน่วยบนบวกหลัก10ล่าง6บวก7เท่ากับ3หลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่าง7บวก8เท่ากับ5จากนั้นบวกร้อยมาลัย5บวก3เท่ากับ8เมื่อได้8แล้วก็นับเพิ่มเป็น9นะครับ ไปดูหลักหน่วยนะครับ ใช้3ตัวรางวัลที่1 6 2 6จากนั้นใช้หลักร้อยคือเลข6นับเพิ่มเป็น7แล้วก็บวกร้อยมาลัย6บวก2เท่ากับ8 7บวก8เท่ากับ5นะครับ เมื่อได้5ก็บวกเพิ่มอีก5แต้ม เท่ากับ0นะครับผลรางวัลก็ออกที่90นะครับหลัก10ก็ได้9หลักหน่วยก็ได้0ก็จะได้90นะครับไปดูกันต่อนะครับ สาย3ตัวรางวัลที่1 4 8 1แล้วก็2ตัวล่าง90จากนั้นก็บวกร้อยมาลัยตรงตำแหน่งหลักหน่วยบนบวกหลัก10ล่างนะครับ1บวก9เท่ากับ0หลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่าง9บวก0เท่ากับ9แล้ว9บวก0เท่ากับ9นะครับ เมื่อได้9มาแล้วนับเพิ่มไปอีก1แต้มเป็น0นะครับ จากนั้นมาดูหลักหน่วยนะครับใช้3ตัวรางวัลที่1นะครับ4 8 1และใช้ตำแหน่งหลักร้อยเลข4นับเพิ่มนะครับเป็น5แล้วก็บวกร้อยมาลัย4บวก8เท่ากับ2 2บวก5เท่ากับ7นะครับ เมื่อได้7บวกเพิ่มอีก5แต้มเป็น2นะครับ ทีนี้เราก็มาสรุปทั้ง3สูตรกันนะครับ สูตรที่5หลัก10ก็จะมี78นะครับ หลักหน่วย90สูตรที่6หลัก10ก็จะมี27นะครับ หลักหน่วยก็จะมี 49 และสูตรที่ 7 หลัก 10 ก็จะมี 90 นะครับ หลักหน่วยก็จะมี 72 และตัวที่ชนกันนะครับก็คือ 7 ชน 7 ในหลัก 10 2 สูตรนะครับ แล้วก็มาชนหลักหน่วยอีกสูตรหนึ่ง แล้วก็ 9 ชนหลักหน่วย 2 สูตร แล้วก็มาชนอีกสูตรหนึ่งเป็นหลัก 10 นะครับ ก็จะได้ชุดเด่นเลยนะครับ ชุดเดียวนะครับ ไปกลับก็จะเป็น 2 ชุดนะครับ ก็คือ 79 นะครับ แล้วก็ 97 สรุปนะครับ 3 สูตรชนกันก็จะได้ที่ 2 ชุดนะครับ 79 97 นะครับ โอเคนะครับ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ ก็ฝากย้ำเตือนนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ เพราะว่าแอดก็ไม่รู้ว่าสูตรไหนมันจะเข้าสูตรไหนมันจะหลุด ก็เลยนำมาให้ FC ได้พิจารณากันหลาย ๆ สูตรนะครับ และที่สำคัญนะครับ รับชมและติดตามช่องเลขเด็ดๆได้เพียงช่องทางเดียวนะครับ คือช่องทาง YouTube เท่านั้นนะครับ เพราะว่าแอดไม่มีเฟซไม่มีเพจ ไม่มีกลุ่มไลน์นะครับ ไม่มีการเรียกเก็บเงินค่าใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีค่าสมัครกลุ่มไลน์นะครับ หากมีการเรียกเก็บเงินหรือว่าเรียกเก็บค่าสมัครใด ๆ นั่นไม่ใช่ช่องทางของแอดนะครับ อาจจะเป็นพวกมิจฉาชีพนะครับ ก็ฝาก FC ระวังด้วยนะครับ เพราะว่าช่องแอดนำสูตรมาแบ่งปันให้ฟรีๆนะครับ ย้ำนะครับให้ฟรีๆ โชคลาภขึ้นอยู่กับดวงเท่านั้นนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณ FC ที่รับชมตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิป และกดไลค์กดแชร์กดติดตาม รับชมโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขเด็ดเด็ด TSK ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณครับ